ดีครับ เราก็มาต่อกันเลยนะครับผมสำหรับการสรุปบทเรียนของเราหลังจากจบ part ที่ หนึ่ง ไปแล้วทั้ง grammar ทั้ง speaking นะครับผมบทสนทนาเราก็จะมาต่อ part ที่ สอง กันเลย ก็จะเป็น grammar part ที่ สอง นะครับผมอันนี้เอ่อก็จะมีทั้งหมด เดี๋ยวนะ grammar ก็จะมีแค่ หนึ่ง ข้ออะแต่ว่าเป็นหนึ่งขีดหนึ่งกับหนึ่งขีดสองอะนะครับแล้วก็จะไปแบบไปเป็นแบบแบบ speaking เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหนึ่งขีดหนึ่งนะครับผม ขอเสนอ adjective ตามด้วย 다 นะครับผมแล้วก็ v ตามด้วย 는다 หรือ 니은다 ตัวนี้นะครับผม ถ้าเป็น adjective เนี่ย ตัด 다 ทิ้งแล้วก็เติม <laughs> เดี๋ยวนะ จะตัดทำไมมันก็เป็น 다 อยู่ดี <laughs> เนาะ ตัด 다 แล้วก็เติม 다 เหรอ มันจะดูไอ้นี่ไปไหมอ่ะ ใช่ก็คือ adjective นั่นแหละใช้ 다 ไปได้เลย ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปเจอในตัวอย่างนะครับผมแล้วก็ส่วน ส่วนเป็น verb นะครับพอตัด 다 ทิ้งอันเราต้องมาดูกันนะครับผมว่า มันมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกด ถ้า verb ตัวนั้นอ่ะ มีตัวสะกดอ่ะก็จะใส่ 는다 นะครับผมแต่ถ้าไม่มีตัวสะกดเราจะเอา 니은 ตัวนี้ไปเป็นตัวสะกดให้มันแล้วก็ตามด้วย 다 มันก็จะซับซ้อนนิดนึงก็จะไม่เหมือน adjective นะครับผมที่มันก็ยังเป็น 다 อยู่ดีเนาะแต่เราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับผม อ๋อลืมบอกลืมบอกลืมบอกความหมายความหมายของคือมันเป็นไวยากรณ์จบประโยคนะครับผมเป็นการพูดพร่ำเพ้อกับตัวเองพูดพร่ำพรรณนาแล้วก็ใช้เขียนไดอารี่หรือเขียนพรรณนาพร่ำเพ้อ อารมณ์หรือความรู้สึกแบบ เดี๋ยวเราจะไปเจอในในใน speaking เดี๋ยวเราจะรู้กันก็คือแต่ว่ามันจะไม่ใช้ในในรูปการจบประโยคแบบเนี้ยมันจะไม่ใช้กับการพูดกับคนนะครับผม โอเคนะ เนี่ยเห็นไหมมันไม่มี A B แล้วมันไม่ใช่บทสนทนาแล้วมันจะเป็นการเขียนเอาทื่อๆเรามาดูว่าเขาเขียนจบว่าอะไร 시간이 빨리 지나간다 เวลาช่างผ่านไปเร็วอะไรแบบนี้เวลาผ่านไปเร็วนะเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินเวลาผ่านไปเร็วจริงๆอ่ะคือถ้าแปลทื่อๆก็คือเวลาผ่านไปเร็วแต่รูปจบประโยคตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่โยจะไม่ใช่พีอึบนิดา มันจะใช้สำหรับเขียนนั่นเองนะครับผม 지나간다 ก็คือมาจากคำว่า 지나가다 ตัด 다 ทิ้งมันไม่มีตัวสะกดใช่ไหมก็ใส่ 니은 กับ 다 เข้าไปจบเป็นเวลาผ่านไปเร็ว เป็นภาษาที่แบบเขียนพร่ำเพ้อพรรณนานะครับผม มาดูประโยคแรกนะครับผม 바람이 불어서 시원하다 อ่ะเห็นไหมอันนี้เป็น adjective 시원하다 หมายถึงเย็นสบายมันก็ยังเป็น 시원하다 อยู่ดีก็จบแบบนี้ได้เลยอันนี้คือ 바람 ก็คือลม 불어서 ลมลมมันพัด 불 불어서 พัดก็เลยเย็นสบายนะครับผมประโยคที่สองนะครับผม 사람이 너무 많아서 표 찾기가 어렵다 어렵다 ก็เป็น adjective ที่แปลว่ายากก็ยังเป็น 어렵다 อย่างนั้นนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาแปลประโยคนี้กันคน มาก เยอะ คนเยอะมาก อันนี้เยอะ อันนี้มาก คนเยอะมาก ก็เลย ก็เลยทำไม ตั๋ว ชาดา เปลี่ยนชาดาเป็นคำนาม ตัดดาทิ้งเติมกีเป็นคำนาม การซื้อตั๋ว ก็คือยากนะครับผม คนเยอะการซื้อตั๋วยาก ประมาณนี้นะครับผม ต่อมาก็คือ นานึนฉัน เมอิลทุกวัน อาชิมตอนเช้า อ่ายอน เดี๋ยวนะยอนชีเอ้ยไม่ใช่ยอดอนชีเอ ในช่วง แปดโมงนะครับผมฮักโยเอ คันตาไป ฉัน ฉันอ๋อฉันทุกวัน ตอนเช้า แปดโมงชีก็คือโมงเนาะ ในเวลาแปดโมง ไปโรงเรียน ก็คือฉันไปโรงเรียน ตอนเช้าแปดโมงทุกวันนะครับผม ต่อมา นานึน ชากี ชอนเน แชกึล อีกนึนตา ฉัน ชากีชอนเน จำได้ไหม กีชอนเน ก็คือก่อนอะไร อันนี้ก่อนนอน มาจากคำว่าชาดานะครับผม แล้วก็กีชอนเน ไวยากรณ์เกาะ บอกว่าก่อนทำ verb นั้นๆ ในช่วงก่อนนอนทำไม หนังสือแช่กึลอีกนึนตา อ่านหนังสือนะครับผม